วอเจนล็อกเข้าไปใส่ในโดของฝั่งมอร์เฟง ว่าไงมอร์เฟงเอเม อีลูเนตเวฟรอไว้ต่อครับผมแต่ไม่ได้เฟิร์สบัตครับกลายว่าแคทยูกิ้งก็ชนแล้วก็คาที่แบบดอกสุดท้ายมิดพอดีฮะ ตามอยู่นะครับผมเดนวายแต่ damage ไม่น่าจะพอเมื่อกี้นะเพราะว่าเลือดมันเกินห้าสิบครับ อีลูเนตเวฟย้ำต่อเลยแล้วกันครับวายค่าคืนกับไปได้ครับซ่อมได้ฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ บอลเจนอัดเข้าไปใส่และเซียวฟู รอเคาะรัวๆเพื่อที่หยอดเพียวเฟรมปิด damage ครับ แล้วกลับเล่นบาเบตผู้เรียกเข้าไปเซียวฟูจัดการฆ่านั่นซินคิวไปสกอร์เป็นสองหนึ่งครับ มานี่คอมา เดี๋ยวบริกเปิดไปผมแล้วก็ทอยครับเลอแชก แล้วเก็บมาเป็นนั่นลูนเฮดครับผมทางฝั่งซินคิวหรือเปล่าไม่ใช่ผมเป็นเซียวฟูเก็บไปฮะนี่ไหลลิกสอบเปิดย้ำต่อแท็กทีมตีเข้าไปทางด้านโดของซินคิวโดนโดนตีแต่ก็ไม่ขนามือครับผม LBZS โถมก็ย้ำต่อใส่ครับที่นั่น LGD แล้วนี้เสี่ยวฟูครับผมโดนโซลบลายแล้วเดินถอยออกแบบง่ายๆครับลูนเฮดค้างไว้อยู่นั่นเองฮะ ใส่หนักครับสวนมาด้วยไอชาแล้วก็แท็กทีมโลได้กิ้งเข้ามาเสิร์ฟเข้าย้ำต่อสเปียร์มาใส่ครับเสี่ยวฟูตายแต่เบดฟูรี่ปั่นทางด้านของฝั่งซินคิวรัวๆซินคิวไม่รอดมันขึ้นที่ข้อแตกฮะ ห้าต่อสองครับผมเงินนำยินหนึ่งเคผมสำหรับทางด้าน LBZS อันนี้ก็ปาดย้ำอีกทีครับโลเรนเก่งเข้าชนใส่ด้านเฟดเบียน เฟดเบียนสเปียร์ออกมาใส่ทาวเวอร์เทียร์สองพอดีครับอย่างเป๊ะครับเรียบร้อยครับแคทยูตายครับเข้าเหลี่ยมนะ ห้าต่อสามครับ เข้าเคาะใส่ด้านเซียฟูอิลิมิเนตเวฟไปครับผมแล้วโดดตีครับปิดงานไม่ได้ครับน็อตติงดูเซแล้วก็สโนว์บอลชนเข้าไปใส่หน้าหนงเลอแชงเลอแชงเปิดเดบลิกครับผมแล้วมีเตะหินนำร่องมาโยกหลบกันหมดนะ LGD
Radiant's top tower is under attack.
ด้านนี้ เอ็ม เอส ผมไล่เข้ามา ตอนนั้นเออร์เวนครับผมโรไซเสียเปิดไปครับ เวฟฟอร์มถอยออกมาก่อนครับเทนมอฟฟิงเตะหินมาแคทอยู่ครับ แล้วก็สับย้ำอีกทีครับผมใส่หนักจัดเต็มครับ สับรัวๆไปเบนฟูรี่ปั่นเข้ามาย้ำต่อฮะทางด้านของฝั่ง เอ็ม เอส ครับอัดเต็มครับผมไม่รู้จะเวฟฟอร์มหนีด้วยเวฟฟอร์มได้ครับเอเมฮะ รีมานาให้กันไปไปต่อครับเอาได้ไปต่อ เปิดมาเฟรมการครับ ไหลเข้าอีกทีทางด้านของฝั่งแคทอยู่ครับจะโจหรือเปล่าเรียบร้อยผมซึ่งแคทอยู่แล้วดี เอ็ม เอส ครับเบนฟูรี่เปิดเข้ามาโบรไซเสียบไปแล้วก็แซนสอบย้ำต่อมีอิลูมิเนตช่วยแต่ก็ไม่สามารถปิดค่านั่น แอล บี ได้เปล่าแล้วตอนนี้ครับซิลิเชนล็อกสองไปถอยครับนัตติงเซ
Dire's top tower
เปิดไปครับผมแมกนีไซระเบิดครับ ทางด้านตัวของฝั่งโคโต้ครับยังไงกันต่อ เรียบร้อยไปอารีนาบัตรขั้นกันไว้อยู่แต่นัตติงเซครับผมแรมนั้นหลบทางด้านตัวของสปินเอิร์ธเสี้ยววินาทีครับโอ้โหกระโดดตีจังหวะนี้แซนคิงเสียบไม่ทันอยู่ดีฮะและสโนว์บอลครับยอมแลกชีวิตก่อนครับซินเกียวเรียบร้อยไปครับนัตติงเซแรมนั้นออกไปอีกทีฮะ นัตติงเซนี่แบบพริ้วๆจะจัดครับ อีพิกเซนเตอร์รอรับเลยฮะ รอรับเลยครับและยังไงดีครับรีสแตททันหรือเปล่าพี่ชาย รีสแตทสู้อยู่ครับแต่ไม่ไหวเจอเพียวเฟรมหยอดตายฮะ
Bottom tower is about to fall.
ด้านนี้ว่าไงครับมาวายยังไงต่อเอ้าโดนโรลลิ่งคิกแบบแดงนีไทยสเปิดมาครับแล้วตบย้ำกันต่อครับแคทอยู่จัดการนั่นของโคโต้ไปครับ เรียบ เปิดมาสเปียวมาไม่โดนผมฝั่งนี้อิลมิเนตเวฟอัดเข้าไปครับเคาะทางด้านของฝั่งไอโอไอโอดีบอร์ดไปก่อนตายแล้วกันนะ เรียบร้อยผมเสี่ยวฟูแตกพ่ายครับ เออร์วินครับผม ไซโคนเปิดมาเฟสเบียนแล้วก็สเปียวมายันต่อใส่ด้านโดนฝั่งแซนคิง ว่าไงครับผมแซนคิงเจอวอลพันนะครับเซตมาแบบเน้นๆครับผมหายไปเลยฮะ หายไป โรลลิ่งคิงเข้ามาแคทอยู่กรุ๊ปกันอยู่แล้วนี้ไซเลนเปิดไปใส่ด้านทัดทัดเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับ ไอชาร์ดเปิดไปบรไซเสียเปิดมาต่อครับอิลิมิเนตเวฟย้ำต่ออีกทีครับวรพันธ์ต่อยลาลอกทางด้านของฝั่งนักติเซเก็บไปครับเอจีฮะลานโลชานไปก่อนครับ LBZS แล้วตอนนี้ครับเออวินว่าไงครับผมบอลจะไม่เคลือบไว้อยู่แล้วอิลูเนตเวฟไปตัวแตกครับแซนคิงเบดฟูรี่ถอยเข้ามาโอมิสแลนไปแล้วด้วยครับเรนเอ็มเอสตอนนี้บอลไซครับผมที่แซนคิงครับ โดนก๊อปปี้ไปแต่มอฟฟิงเซลิเชนจับล็อกต่อจะกระดอนตายเรียบร้อยครับฟาเดอร์เสียฟูก็วาร์ปกลับไปฮะสกอร์เป็น สิบสี่ต่อ สิบสาม มันจะขึ้นเป็นทางด้านโดของเซปเตอร์ อันหนักที่เรื่องของ เอ็ม เอส เบดฟูรี่ครับผม จิ้มจิ้มย้ำกันไป อารีนาเอาบัตรผมทางด้าน เอ็ม เอส หน้ากระแทกเรมแนนเปิดเข้ามาซิลิเชนจับล็อกต่อเอาเจอสปินเอิร์เข้าไปบอลไซด์เปิดมาทางฝั่งแซนคิงยังไม่ได้ใช้อีพิกเซนเตอร์ผมเจอไปที่แลนแล้วสโนว์บอลชนเข้าไปทางมอฟฟิงครับผมเข้าเต็มนะครับก๊อปปี้เป็นเนอร์จักรดอนนะจังหวะนี้แคทยูครับผมตายไปสปีออฟมายัดลงต่อครับตีเข้าใส่หน้าตัวของฝั่งเลอแชกเลอแชกเรียบร้อยฮะจอมเปนนี่ครับของทางฝั่งมอฟฟิงฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับหรือว่าจะ การ support เป็นดาวแต่ตอนนี้ยังไงดีครับบอลไซเสียเปิดย้ำต่อเซนวายวายถอยออกไปครับผมสปีออฟมา ลงไปครับจักรนอต และนี่ครับซิลิกเชนลงต่อสโนว์บอลชนก็ไปใส่ด้านดวงฝั่งแคทยูแคทยูตายกลางอากาศครับแรมแนนเปิดมา ด้านนี้ บี เค บี ลงไว้ Nothing Stay Steel Chain ล็อกย้ำต่อเน้นแสนคิงครับผมสเปียวมาอีกระลอกออมมิสแลนด์บอกเข้าตัดเต็มไปครับเอพิกเซนเตอร์เปิดเต็มเหมือนกันครับเต็มระบบใส่ตรงนี้ครับที่ทางด้านโนของฝั่งมอฟฟิงแล้วตายผมทัดยังไงต่อมีการซื้อเกิดมาครับแซนคิงพยายามจะสู้พยายามจะสู้สู้ไหวหรือเปล่าอิลูมิเนตเวฟไปครับจักรนอดตายแล้วก็เลยแฉกไม่รอดครับผม หยอดไลนิ่งสตอมไปติดลิงเคนครับก๊อปปี้นั่นเอิร์ธสปิดมาเตะหินปั่นโค้งไปใส่นั่นเออร์วินวินสไลด์ถอยออกไปก่อนครับเดี๋ยวตายฮะ เปิดผ่านไปครับ ทางด้านนี้เรมเนนเปิดมา ยิงย้ำมาต่อครับ เรอแชกครับยังไงต่อดีครับโรลลิ่งเก่งไปครับ บี เค บี ครับผม เรมเนนครับต่อทางด้านของฝั่งนี่ครับเสี่ยวฟูแล้วแคทอยู่ครับแตกพ่ายไปเวฟฟอร์มไล่มาต่ออีกทีฮะ ด้านนี้ครับผม ก็อตรีบุ๊กปาดไปเป็นดับเบิลคิวครับผมของนั่นมอฟฟิงครับ
Radiant's top tower has fallen. And over here, Radiant's top tower. Radiant's top tower is lonely. The Radiant Ancient lies in ruin.
จี จี คอผมเกินใจจะอดทนครับก็เป็นนั่น LGD ชนะไปครับ โดนอย่างนี้ซ้ำๆย้ำๆครับ แบบเต็มๆครับเอเมเอเมบอกว่าขอลิงเคนก่อนยาชาแล้วค่อยมาบู๊ต่อนะฮะตอนแรกแบบกำหมัดอดทนไปนะ ส่วนนั่น LBZS ก็ประคองให้จักรนอดฟาร์มเอาฟูรี่ฮะ ฟูรี่แมนต้าโอ้ไปไกลแล้วตั้งนั้นจัก ฟูรี่แมนต้า จะเป็นอากานิมต่อนะฮะแล้วค่อยเป็นบัตเตอร์ไฟมั้งผมว่านะฮะสับรัวสับเร็วไว้ก่อนอีกทีหนึ่ง